สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นจีนวันที่ 3 พฤษภาคม 2566 นะคะพี่น้องคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันที่ 3 นี้จะหยุดหรือเปล่านะคะสำหรับหุ้นจีนนะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ 1 ก่อนนะคะพี่น้องอ๋อเจลืมไปนะคะพี่น้องวันที่ 1 หยุดนะคะ ไม่เป็นไรเนาะค่ะพี่น้องคะคำนวณวันที่ 3 เลยแล้วกันนะคะ วันที่ 3 นะคะพี่น้องคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ 8 และ 7 นะคะ วันที่ 3 วันพุธเนาะพี่น้องเนาะ8นะคะเจกยันเจคำนวณผิดนะคะพี่น้อง 8 3 8 2 8 7 8 4 8 9 8 6นะคะ 7ค่ะพี่น้องคะ 73 72 75 79 74 70ค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 3 และ 2 นะคะ 3 ค่ะพี่น้องคะ38 37 32 34 36 39ค่ะ 2นะคะพี่น้อง28 27 26 24 20 29นะคะพี่น้องค่ะประมาณนี้นะคะ มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้อง8732นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบนะคะพี่น้องคะ8ค่ะ83 82 87 7ก็73 72นะคะพี่น้องคะ 3 ด้านล่าง 38 37 32 นะคะ 2 ก็ 28 แล้วก็ 27 นะคะพี่น้องคะ มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลข 4 และเลข 9 นะคะพี่น้อง เลขเบิ้ลประจำวันพุธไม่มีนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบวิ่งรูดนะคะพี่น้อง 8 7 3 2 สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ